ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก วิโรจน์โต้ปลุกม็อบด้อมส้มแค่เปิดพรรครุ้นคดียุบก้าวไกลก็ต้องอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับการนัดหมายนะครับของพรรคก้าวไกลเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเป็นการปลุกม็อบด้อมส้มไปอย่างงู้นนี้ก็แล้วแต่ใครจะคิดยังไงก็ช่างครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าพรรคก้าวไกลมีแนวทางในการต่อสู้แบบไม่ก้มหัวให้กับองค์กรอิสระในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่ไม่ชอบพรรคก้าวไกลก็ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์คนที่ชอบก็ออกมาสนับสนุนมันเป็นเรื่องปกติแต่สุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำนะครับจะเป็นยังไงประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินครับวิโรจน์ยันไม่ได้เรียกรวมพลที่ทำการพรรคแค่อำนวยความสะดวกเชื่อก้าวไกลไม่ถูกยุบปากแข็งไร้สัญญาณตั้งพรรคใหม่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าเจ็ด ที่อาคารอนาคตใหม่ที่ทำการพรรคก้าวไกลนายวิโรจน์นายวิโรจน์ลักษณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ นัดอ่านคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ว่าภายในพรรคยังไม่มีสัญญาณอะไรทุกวันนี้ทำงานจนลืมวันเวลาไปหมดจนจำไม่ได้แล้วว่าศาลจะอ่านคำวินิจฉัยวันไหนถือว่าเป็นเพียงนะครับวันหนึ่ง เจ็ด สิงหาคมเท่านั้นจึงทำอะไรไม่ได้นอกจากรอคอยและรอฟัง และการรอฟังส่วนการที่พรรคก้าวไกลจะนัดรวมพลมวลชนมาเพื่อฟังคำวินิจฉัยพร้อมกันที่ตึกอนาคตใหม่ที่ทำการของพรรคก้าวไกลนั้นนายวิโรจน์กล่าวว่าคงเป็นเพราะมีประชาชนถามมาเยอะว่ามีที่ไหนให้มาพบปะกันได้บ้างทางพรรคจึงจัดให้เป็นที่พรรคก้าวไกลเพราะบางกลุ่มก็จะนัดรวมตัวกันที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือที่อาคารรัฐสภาบ้างเกรงว่าจะไปรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ การจัดให้มาฟังศาลรัฐธรรมนูญพร้อมกันที่พรรคคงเป็นเหมือนการอำนวยความสะดวกมากฝ่าไม่ใช่เป็นการเรียกมารวมตัวกันแต่อย่างใดคงไม่ถึงขั้นเรียกมวลชนมาก่อความวุ่นวายหากมีคำพิพากษาในเชิงลบออกมาเพียงแต่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนพบปะพูดคุยยังไม่ได้คิดถึงขั้นจะมีข่าวร้ายเป็นการพูดคุยเฮฮากันมากฝ่าเหมือนการนับนำสมาชิกเหมือนการทำสมาชิกสัมพันธ์นายวิโรจน์ยืนยันว่าจากสามองค์ประกอบนะครับทั้งจากการแถลงข่าวของนาย พิธาริมเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าสิ่งที่สำนัก คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ทำผิดระเบียบของกกต.เองและมีเงื่อนไขทางกฎหมายหลายข้อที่ยืนยันความบริสุทธิ์ของพรรคก้าวไกลรวมถึงยังมีขบวนการหลายอย่างที่รัดขั้นตอนและไม่ถูกต้องตามระเบียบ ด้านการแถลงข่าวของนายชัยวัฒน์ชัยธวัฒน์นะครับด้านการแถลงข่าวของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลเองก็ตอกย้ำว่าขบวนการขั้นตอนที่กกตนำไปร้องต่อศาลมีความคลาดเคลื่อนและเป็นเท็จอยู่หลายประการหรืออาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดนะครับพร้อมบอกว่าข้อมูลที่แท้จริงเป็นอย่างไรซึ่งทางพรรค ก็ได้ต่อสู้กันทางกฎหมายและพยานหลักฐานข้อเท็จจริงอยู่ที่ผู้ร้องนำไปร้องศาลนอกจากนี้พรรคก้าวไกลได้เชิญบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายเป็นที่ยอมรับของสังคมมาให้ความเห็นด้วยอย่างศาสตราจารย์ดรสุรพลนิติไกรพจน์อาจารย์จากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาชี้แจงในเรื่องนี้ด้วยจากสามองค์ประกอบนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้รับไว้พิจารณาทั้งหมดทำให้พรรคไม่ได้กังวลกับคำวินิจฉัยที่จะเกิดขึ้นในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ขณะที่การนะครับเตรียมการนะครับหากเกิดการยุบพรรคก้าวไกลนั้นนายวิโรจน์ระบุยังไม่ได้เตรียมการถึงขั้นตั้งพรรคใหม่แต่ก็มีกลไกที่จะทำเพื่อรองรับเอาไว้แล้วไม่ว่าจะออกมาเป็นผลดีหรือผลเสียนะครับก็มีนะแผนรองรับเอาไว้ทั้งหมดคงไม่ถึงขั้นเตรียมทุกอย่างเอาไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นายวิโรจน์เชื่อว่าคงมีขบวนการที่พยายามสกัดพรรคก้าวไกลแต่หากยุบแล้วสกัดไม่ได้ก็ดันเป็นการผลักให้พรรคก้าวไกลวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมแล้วจะยุบทำไมสิ่งที่ได้อนุมานไว้เช่นนี้หากบ้านเมืองอยู่ในหลักนิติธรรมนิติรัฐและสามองค์ประกอบที่ที่ได้ชี้แจงไปนะครับคิดว่าคงไม่มีเหตุให้ยุบพรรคและมั่นใจในความบริสุทธิ์ของพรรคเช่นกันอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่บอกว่าเอ้ยพรรคก้าวไกลรวมพลหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่ได้รวมครับแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากไปมากกว่านะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ